สวัสดีครับแฟนคลับลุงป่องมงคลโคราชครับ เจอกันแล้วนะครับ ขอความกรุณามาคุยกันเรื่องนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ติดตามและขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่ดู ทุกช็อต ทุกคลิป นะครับที่นำเสนอให้ นะครับ แต่ว่าไม่ยอมกดแชร์ให้เลยนะครับ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย2อย่างก็พอแล้วครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะไลค์ไม่ไลค์ไม่เป็นไรหรอกขอให้แชร์ไว้ก่อนอันดับแรกแชร์เข้าไปแชร์เข้าไปนะครับแชร์เข้าไป ท่านไม่ช่วยผมแชร์ มันก็ไปเกิดการคับแคบในการเดินทางเพราะว่ามันไม่แชร์ออกไปนะครับคนอื่นก็ชมไม่ได้ กลายเป็นคนชมน้อยนะครับ กะชมน้อยปั๊บนี่ก็จะมีผลสำหรับผู้ผลิตคือผมนี่แหละครับ ผมไม่ได้คิดตังค์ท่านเลยทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีการบริการฟรีตลอดผมก็มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวผมนั่นแหละ แต่นี่พูดขึ้นมาเพื่อให้ทราบเฉยๆนะครับทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดแหละครับแต่ว่าไม่แชร์ให้เลยนะครับไม่แชร์ให้เลย นะครับถ้าแชร์ไปคนดู50คนเนี่ยถ้าแชร์ไปคนละ1แชร์เนี่ย มันก็จะได้มาหลายร้อยคนนะครับมันได้หลายร้อยคนถ้าดูมา1,000คนเนี่ย มันก็แชร์ออกไปคนละครั้งเนี่ยไม่ต้องเยอะแชร์ออกไปแล้วก็ กด subscribe กดกระดิ่งให้แค่นั้นพอกดกระดิ่งเพราะอะไรกดกระดิ่งเพราะติดตามคลิปผมไงคลิปออกมาปั๊บเด้งออกไปปุ๊บเผยแพร่ออกไปปั๊บท่านก็ได้ชมเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาหาหรือตามหาไปคลิกเข้าหา มันก็จะขึ้นหน้าจอไว้รอท่านเลยจะชมต่อหรือไม่หรือว่าจะชมอีกสักครั้งหนึ่ง จากธุระอย่างอื่นก่อนนะมันไม่ต้องไปตามหาง่ายว่าเข้าไปในหาในคลิปในอะไรเนี่ยมันเสียเวลานะครับก็กดแชร์นะครับสำคัญที่สุดแชร์เพราะอะไร มันไม่ผิดอะไรหรอกครับท่านก็ฟรีอยู่แล้วทุกอย่างนะครับแชร์เพื่อเผยแพร่คนอื่นด้วย คนอื่นเขาได้ดูด้วยนะครับดูไปแล้วคนดูเยอะๆเนี่ย คือหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่ท่านไปนั่งพูดอยู่คนเดียวอ่ะแล้วก็ตอนนี้มันไม่มีคนดูนะไปนั่งพูดทำไมครับ เหมือนจ้างหมอลำมาเล่นแล้วกัน300,000 บาท แต่คนดูนี่ไม่ได้เสียตังค์ แต่ก็ไม่ชวนกันไปดูอ่ะแชร์นี่คือชวนกันมาดูนะครับมาดูเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ผลิตเขา ผู้ที่จ้างหมอลำมาให้ดูนี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ แชร์ให้หน่อยถ้าอยากจะติดตามต่อไปตัดสินใจแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเพราะว่ากระดิ่งนี่มันต้องติดตามไงติดตามพอคลิปออกมาอย่างวันนี้คลิปจะออกแล้วล่ะออกวันนี้แน่นอนวันที่23 มกราคม 2565 เนี่ย มันก็จะดูได้เลยไงพอดูได้เลยมันจะเห็นผลประโยชน์จะตกอยู่ที่ FC แฟนคลับนี่แหละ ทำไมถึงต้องไปตกอยู่กับ FC แฟนคลับ ตกสิครับ ผลประโยชน์มันตกแน่นอนท่านจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไง ท่านก็ได้รีบไปหาก่อนใครเพราะท่านได้หวยไปแล้ว ท่านช้า หลายวันหรือไปดึงไว้จนกว่าหวยจะออกท่านซื้อไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวนี้ หวยไม่ใช่ขายไม่ดี ทุกคนที่เขาหวังพึ่งหวยทั้งนั้นนะพึ่งทางอื่นไม่ได้แล้ว นะครับก็ไปพึ่งหวยอย่างเดียว นะครับมีตังค์100ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเพื่อจะโชคดีถูกรางวัลที่1 6 ล้านคนเขามีความหวังแค่ตรงนั้นทุกอย่างอย่างอื่นไม่หวังไม่ได้แล้ว นะครับผมจะไม่พูด ไปเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะไปเข้าเรื่องการเมืองเขาอีกนะครับ ท่านที่อยู่กันอยู่ท่านก็ทราบอยู่แล้วอะไรที่เกิดขึ้นบ้างทุกวันนี้ ลำบากลำบนกันแค่ไหน นะครับเราจะไม่พูดถึงนะครับลำบากยังไงบ้าง1 2 3 4 5ท่านคงทราบกันอยู่แล้ว ยังไงผลงานผมมีผมผลิตให้ชมกันฟรีๆ ก็ช่วยผมแชร์หน่อยครับแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์ออกไปแชร์ออกไปครับ แชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีคนดูเยอะๆครับดูเยอะๆดูเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยครับ ผมก็จะขอบคุณอย่างมากดูเป็นแสนเป็นล้านท่านก็ไม่ได้มาเสียตังค์ให้ผมนะครับผมไม่ได้เก็บตังค์นะครับ ถูกมากๆรวยมากๆผมก็ไม่ได้ขอตังค์นะครับไม่ต้องแบ่งมานะครับไม่ต้องผมไม่ได้ตั้งกองทุนบริจาคนะครับ ผมไม่เคยพูดนะครับ สงสารผมเถอะแชร์ให้ผมด้วยครับแชร์ให้ผมด้วยแชร์ออกไปแชร์ออกไป แชร์ออกไปนะครับแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วย หวยมันถูกทุกงวดนะครับมันถูกทุกงวด ท่านสนใจหน่อยครับท่านสนใจหน่อย แล้วช่วยแชร์ออกไปครับ ท่านไม่ซื้อท่านไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ท่านแชร์ออกไปแล้วคนเขาโชคดีเขาอยากจะซื้อตามซื้อแบบที่บอก เขาถูกเขารวย มันเป็นบุญวาสนาเป็นบุญที่ท่านแชร์ให้นะครับเพราะฉะนั้นช่วยแชร์หน่อยที่พูดเนี่ยไม่ได้น้อยใจหรอกครับทำมานานแล้วหลายปีแล้ว ทำไมยอดคนดูมันไม่ขึ้น นะครับทั้งๆในหวยก็ถูกทุกงวดถูกทุกงวด นะครับมีตัวตนมีแหล่งที่มาที่ไปแหล่งที่น่าเชื่อถือแหล่งที่เป็นไปได้ นะครับเพราะหวยไม่ใช่หวยมั่วหวยมโนไม่ใช่ หวยมีสูตรทำแล้วถูกทำแล้วแม่นไม่ต้องกลับด้วย นะครับดูผลที่ออกแล้วกันงวดที่แล้วหวยออกอะไร หวยออก159นะครับหวยมันออก15นะครับ159ข้างล่าง92นะครับ ดูนะครับ159นะครับ แกะให้ดูเลยนะครับมีไหมครับ มีไหมหวยลุงป่องมงคลนะมีไหมของแท้ๆนะมีไหม นี่ขอให้มาตั้งแต่3ตัวมาตัวเดียวนี่ไงของลุงป่องมงคลได้หลัก8หลัก5หลัก2เข้าหลัก5นี่ไง นะครับของหนังสือหวยมา3ให้มาเหมือนกัน3ตัวเข้าตัวเดียวมีหลัก2หลัก4หลัก7ผิดบท3ตัวไม่เป็นไรไม่ว่ากันมีผิดบ้างนานๆผิด ก็อภัยให้กันได้ไม่ใช่พาผิดทุกงวด นะครับ4งวด5งวดผิดบ้างสักงวดหนึ่งแล้วก็มาถูกอีก20งวดค่อยผิดก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาอะไรหรอก นะครับ มันเข้าไหมครับนี่เข้าไหมงวดวันที่17มกราคม2565มี59ไหมล่ะครับนี่ครับแหกให้ดูเลยครับ ฉีกออกให้ดูเลยครับนี่ มีไหมครับ59นี่ เป๊ะๆนี่ครับ59ครับ มีไหมนี่ดูเต็มๆกันครับเต็มตาเลยครับเต็มตา แถวแรกครับแถวแรกซ้ายมือสุดนะครับซ้ายมือสุดบรรทัดที่2นี่ครับ59หวยออก159นะครับเต็มๆไหมครับตรงไหมครับแต่งวดนี้ไม่มีแถมล่างนะครับ งวดนี้ไม่มีแถมล่าง ออก159นะครับดูครับ59มีไหมครับชัดๆคักๆเบ้าตาเลยครับ ของจริงของจริงไม่ใช่ออกแล้วมาเขียนไม่ใช่ออกแล้วมานั่งคุยว่าโอ้ยถูกดอกเด ลืมซื่อวะเด ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ มา เราก็มาว่ากันงวดใหม่เลยงวดใหม่งวดใหม่งวดวันที่10ไม่ใช่ที่ขออภัยวันที่1กุมภาพันธ์1กุมภาพันธ์1กุมภาพันธ์ ขออนุญาต ถ่ายชัดๆให้เห็นของจริง